บ้านกันอย่างหงำเหงือกเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นช่วงปรนนิบัติผิวนะคะ ตามคำขอ skincare routine ของทุกอย่างที่ใช้เนี่ยก็คือของเดิมๆ แล้วก็ไม่ได้หาซื้อยากอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ แต่จะลืมตาจังเลยแต่กลัวแต่กลัวหลุด Hi everyone, it's me Joy สวัสดีค่ะวันนี้พบกับ enjoyomakeup นะคะปฏิบัติผิวในช่วงโควิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่บ้านกันทั้งวันและทุกวันเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากๆนะคะทำเป็นปกติ ตามชีวิตประจำวันเนาะของคนขี้เกียจอย่างเรานะคะ กด subscribe นะคะเพื่อนๆ ให้ถึง หมื่น subscribe เร็วนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆ subscribe button ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ YouTube เขาไม่ค่อยแจ้งเตือนเพื่อนๆแล้วนะว่าจะอัพคลิปอะ แล้วก็เราไปชมกันเลยดีกว่าคนขี้เกียจขี้เกียจอย่างจอย คนไร้ซึ่งความพิถีพิถันก่อนเลยนะคะ ว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีสิวเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะช่วงวัยรุ่นนะคะมปลายแล้วก็ปหกเริ่มตั้งแต่ปหกแล้วอะแล้วคือหลังจากนั้นเนี่ยคือแบบพังพินาศมากปหกก็จะแบบนี้ไล่ตืดมาถึงจนมปลายเนี่ยจนถึง entrance นะคะว่าสิวมันแบบ ยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วพูดว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน แต่ว่าตั้งแต่ตอนมหาลัยนะคะตั้งแต่เข้าปีหนึ่งเนี่ยก็ยังคงสภาพของการ entrance จบเนาะก็อ่านหนังสืออย่างเดียวเรียนอย่างเดียวนะคะ ก็ไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรเลยหมอสิวเขามีแล้วเนี่ยเวลาไปหาหมอสิวเนี่ยบางที่เขาก็จะให้กินยา ซึ่งที่บ้านคือคุณแม่เนี่ยไม่โอเคกับการกินยาอะไรทั้งสิ้นที่มันแบบไม่จำเป็นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมีบริการกดสิวด้วยนะคะ ซึ่งบริการกดสิวนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า มันเห็นผลจริงค่ะเพื่อนเป็นแล้วเก่งเนี่ยคือมันหายจริงๆนะ มันแบบออกไม่หมด แล้วมันยังเป็นแบบมันยังอักเสบวันรุ่งขึ้นอะไรเงี้ยแสดงว่าเขากดไม่เป็นนะคะ Clinique ที่ตลาดสามย่านสมัยก่อนที่มันยังไม่เปลี่ยนมาเป็นแบบเหมือนสมัยนี้ที่ดูแบบหรูหราไฮโซมาก คนที่กดสิวให้จอยก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ปีหนึ่งคือเริ่มไปทำหาหมอสิวเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือเหมือนแบบก็ชอบกดสิวด้วย คือพอเห็นเขาทำอ่ะก็เลยอยากลองทำเองบ้าง ซึ่งหลังๆนี้ก็คือกดเองเป็นกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเราเรียนรู้วิธีการกดสิวอย่างถูกวิธีเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้หน้าของเพื่อนเนี่ยแบบเนียนขึ้นจริงๆ อันนี้เป็นแบบประเด็นหลักเลยนะคะ เป็นมอยเจอไรเซอร์ของ Clinique นะคะ ตัวนี้ใช้มาประมาณปีหนึ่งแล้ว และรู้สึกว่ามันใช่มากจริงๆ ก่อนหน้านี้ก็เคยใช้อย่างอื่นที่เป็นเนื้อเจลประมาณนี้เหมือนกันเพราะชอบความเบาเนาะเคยใช้ Laneige อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ Laneige หลังๆรู้สึกว่าเอาหน้าฉันไม่อยู่จริงๆ เหมือนมันแห้งเกินไปจริงๆแล้วน้ำไว้แค่กับผิว เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง มันเกินหนึ่งวันด้วยซ้ำไปอะรู้สึกแบบว่าเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นทั้งวัน ไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไร ไม่ได้โฆษณาด้วย แต่ว่าใช้จริงๆ แล้วก็ใช้กระปุกที่สามแล้วอันเนี้ย ตอนเช้าจะก็แค่ทาตัวนี้กันแดด สามารถทาบนเครื่องสำอาง makeup ได้ หรือว่าจะทาก่อนก็ได้นะคะ ทาอันนี้ตั้งแต่สมัยเรียนแบบมัธยมแล้วอะ กันแดดไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นต้องทากันแดดทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ซึ่งจะทำให้รักษาผิวได้เป็นอย่างดี และยี่ห้อนี้ด้วยนะ ใช้มานานมากขนาดนั้นจริงๆอ่ะ คือนี่เกือบจะสิบกว่าจะยี่สิบปีแล้วนะ เออ ก็คือแบบแบบของ shishado นะจะทำให้หน้าเราไม่เป็นฝ้าอย่างแน่นอนมากแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะเลยซึ่งสีฟ้าเนี่ยมันต่างกับสีทองตรงที่ว่าสีฟ้าเนี่ยเป็น water base ซึ่งมันจะง่ายสำหรับเพื่อนๆในการที่แบบว่าล้างออกง่ายกว่านะคะ แต่มันก็จะไม่กันน้ำนั่นเองนะคะ สีทองอะไรอย่างเงี้ยมันเนี่ยเวลาล้างอ่ะถ้าล้างไม่สะอาดจริงๆอ่ะมันก็จะสะสมอุดตันแล้วทำให้กลายเป็นสิวนะคะว่าไม่ได้แต่งหน้าหนักหนาอะไรนักมายนะคะจะใช้แค่อันนี้อันเดียวเลยเป็น ของ Hadalabo นะคะที่อันนี้เป็นสีสีส้มกับสีน้ำเงินมากกว่าแต่หาไม่ค่อยเจอแล้วอ่ะคือใช้นิดเดียวแล้วแบบฟองมันเยอะมากแล้วมันก็แบบล้างออกทั้งคราบและทุกอย่างไปได้หมดเลย ซึ่งดีมากเป็นคนหน้าแห้งค่อนข้างมากนะคะจะจะไม่ใช้โฟมล้างหน้าที่มันแบบฟองฟอดเยอะเสร็จละเอียดเนี่ยไม่ได้เลยคือผิวจะแตกมาก เพราะว่าตอนที่จะออกไปข้างนอกเนี่ยมีรองพื้นมีอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันก็จะล้างพวกมันความมันของรองพื้นของอะไรออกให้หมดเลย ซึ่งก็เลิศมากเลยงานสร้างแน่นปังถึงชาติหน้าอย่างเงี้ยนะคะ จอยก็จะใช้เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ หาง่ายๆมากเลยเพื่อนๆ oil นะคะ Baby oil หรือว่าพวก oil ต่างๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะคะ จะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้ที่เป็นแบบน้ำมันสำหรับเด็กอะ่ะคือ use นะคะเพื่อนๆจะจอยแทบไม่ได้ใช้สำลีอีกเลย หลังจากจอยค้นพบบางอย่างว่าบางทีใช้สำลีเนี่ย มันก็ขูดหน้าเกินไป นวดเลยอย่างเงี้ยพอแบบตรงที่มันเป็นแบบมาสคาร่าอะไรเงี้ยก็ถูไว้เบาๆอย่างเงี้ยตามขนตานะคะ ตามกาวที่ติดแบบพวกเอ่อติดขนตาปลอมอะไรอย่างเงี้ยติดที่เป็นแบบ matte ที่แบบ stain แบบโอ้โหอยู่ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องเติมเนี่ยแบบล้างพวก สิ่งสกปรกเครื่องสำอางทั้งหลายเนี่ยหลุดออกมาทั้งหมดเลยนะช่วงนี้ค่ะที่จอยไปอยู่อเมริกาสักพักหนึ่งนะคะ แล้วจอยก็มาเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบเป็นผู้หญิงเอเชียที่ผิวดีมากมากผิวเขาดีมากเราก็เลยถามเขาว่าแบบ you ใช้อะไรอะทำไมแบบ you ทำแบบหน้าถึงถึงดีมากขนาดนี้เลยเนี่ยไม่ใช้ cotton bud ไม่ใช้สำลีแผ่นแล้วฉันใช้แบบผ้าที่แบบไว้เช็ดหน้าหรืออะไรเพราะว่าอันเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันซักได้เนอะแล้วมันก็แบบสะอาดแบบเหมือนครั้งนึงเราใช้ได้ประมาณสามครั้งอะแล้วก็เอาไปซักนะคะขนยาวก่อนในการแบบว่า ถูทุกอย่างที่มันอยู่ในหน้าเนี่ยให้มันออกมาก่อนด้านนึงจะเป็นขนสั้นอีกด้านนึงถ้าเพื่อนๆอยากให้มันแบบเช็ดได้ดีมากขึ้นนะ ก็จะเอาอันเนี้ยไปชุบน้ำอุ่นนิดนึงแล้วมาเช็ดหน้าโอ้โหแบบทุกอย่างหลุดออกมาหมดเลยต้องใช้ oil ก็ได้แต่แค่แบบรู้สึกว่าอยากได้ oil นิดนึงให้มันแบบมีความแบบนุ่ม smooth ในการถูอะซึ่งจอยอะซื้อสองผืนแล้วอันเนี้ยถามว่าราคาแพงไหม มันก็ออกจะดูแพงนิดนึง แต่ว่าถามว่าใช้นานไหมคือโคตรนาน ใช้มาประมาณเกือบสองปีแล้วอะแล้วก็ซักวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสครับหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบช่วยทำให้แบบหน้าเราแบบพวกขี้คงขี้ไคลอะไรมันออกด้วยอะ love จริงๆนะคะ Eraser ค่ะ มันคุ้มกับการลงทุนมาก ก็จะใช้สบู่อันเดิมอีกทีนึงเพื่อล้างความมันของน้ำมันที่เมื่อกี้เรานวดหน้าไปเนาะอันไหนแบบคราบที่มันยังอยู่จริงๆ อย่างเช่นกาวหรือขนตาจะอยู่นานแล้วก็จะใช้ตัว remover ของ Biore รุ่นนี้นะคะ กับ Cotton Bud นะคะ แล้วก็เช็ดแค่เฉพาะตรงกาวติดขนตาเท่านั้นเอง เคยใช้อะไรที่มันแพงมากจริงๆนะช่างแต่งหน้าชาวอังกฤษนะคะ แนะนำเป็นไงล่ะ ชาวอังกฤษแนะนำ Innisfree อ่ะ เออ Hyaluronic Acid ก่อนนะคะ ที่มันจะเป็น drop แบบนี้คือมันจะเป็นอันนี้คือในการเริ่มเป็นตัวแรกนะคะ เป็นเซรั่มบำรุงก่อนนะคะ เป็นเหมือนแบบเป็น booster นะคะ คือต้องใช้ตัวนี้ก่อน มันมีความเข้มข้นค่อนข้างสูง แต่ว่าตัวน้ำมันเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเหมือนน้ำใสๆเลยทีเดียวนะหยดเดียวพอแล้ว แล้วก็ทาทั่วหน้าตัวนี้นะคะสำหรับคนที่มีสิวอยู่บ่อยๆ แล้วก็ยังแบบรักษาหายบ้างไม่หายบ้างทีนะคะ ที่มันจะเป็นตัวเซรั่มหน้าเหมือนกันค่ะ ถามว่าต้องมีสามตัวเลยปะคือแต่ก่อนเคยใช้แค่ตัวเดียวเพราะมีความขี้เกียจสูงมากๆ ชุ่มชื้นจริงนะ แต่มันชุ่มชื้นอยู่ข้างบนอ่ะ มันไม่ได้ลงไปข้างล่างกับตัว booster หรือตัวที่เป็น drop intense เนี่ย มันจะลงไปใต้ผิวมากกว่านะคะ ที่มีน้ำมันเกาะอยู่แต่ข้างบนแต่ข้างในฟองน้ำเนี่ยแห้งเหือดนะคะนั่นคือหน้าจอยนั่นเอง แค่นี้เลยนิดเดียว ก็แค่นี้เองค่ะสำหรับการบำรุงหน้าทุกวัน daily บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือจอยจะมาร์กหน้าประมาณสองวันต่ออาทิตย์แบบ เพิ่มราภาพช้าลงญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งมีที่ฮาดองดองกิพลาซ่าที่ชอบกลิ่นแล้วก็ชอบความสดชื่นที่ได้จากอันนี้นะคะมาสหน้าที่ love มากคือยี่ห้อนี้นะคะติ้งมีหลายสีด้วยแต่สีที่แบบ recommend ที่สุดก็คือสีเหลืองนะคะ moisturizer สูงมากซึ่งมันเหมาะมากสำหรับคนหน้าแห้งๆอย่างจอยนะคะ ที่ขุยแล้วก็ตีนกาจะขึ้นง่ายมากนะคะ ถ้ามีตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าหน้าพังมากมากแล้วนะคะ ว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ในการบำรุงหน้าดูแลหน้าตัวเองนะคะ ในช่วง quarantine นะคะ ก็ออกมาจะได้แบบว่าสวยบริงชิงเวงวับเลยนะคะขุยต่างๆเงี้ยจะเอาออกยังไงนะคะ จอยก็มีอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปนานมากแล้วจริงๆนะคะ ที่จอยเคยทำไว้นะคะ เป็นคลิปมาร์คหน้าในการลอกสิวเสี้ยนแล้วก็ลอกพวกขุยต่างๆเงี้ยออกไปด้วยนะคะ ก็ดูตามลิงก์นี้นะคะ จะเห็นได้ว่าสมัยก่อนนั้นหน้าตาต่างกับตอนนี้เยอะมากเลยทีเดียว หน้าเพื่อนๆเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นไม่เป็นผดง่าย แล้วก็ไม่เป็นสิวง่ายด้วยนะคะจ้าอย่าลืม subscribe ให้ได้หนึ่งหมื่น sub เร็วๆนี้นะเพื่อน ขอร้องนะจ๊ะติดตามชมจอยต่อใน enjoyomakeup นะคะ ก็อย่าลืมแชร์กันต่อด้วยนะ แล้วก็เจอกันค่ะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย รักพวกเธอ